สวัสดี YouTube มาแล้วเด้อบาทนี่ ตอนนี้พัก พักเที่ยงสิกลับไปนอนจักหน่อยก่อน จะมาอัปเดตเรื่อง พระโคนี่นะ ไปเดี๋ยวจันมาสิพาไป จะมาขับรถกลับบ้านก่อน ไปขับรถกลับบ้าน อุ้ยฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนเมื่อวานบ่ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน ฮ้อน สุดยอดเลย นี่แหละร้านพิซซ่าที่จะมาเฮ็ดน่ะ ใหญ่เด้อร้านใหญ่คัก จันมาโชคดีมากเลยผู้จัดการให้จันมาเฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวกลับมาอีก ตอนหาโมงกลับมาอีก นั่นแหละถ้าเราคิดดีทำดีนี่เขาก็สิเอิญเข้ามา ผู้จัดการ ขับรถสวนเมื่อกี้นี่แหละ ไป ไปนอนจะเข้าก่อนจันมา เพื่อนว่าจันมา เธอเอาเวลาที่ไหนนอน <laughs> ทำไมเห็นเห็นทำงานเห็นออกเฟซเห็นออก YouTube ว่าสั่นมา ง่วงตอนไหนก็นอนตอนนั้นแหละเนาะพี่น้อง ดูถนนก่อนว่างไหม พระโคทำแสบว่างไหมมาเบิ้ง เออ เงียบสงบ ถนนโล่งโจ้ง ร้านไอ้นั่นก็ปิดเด้อ ร้าน ช้อปปิ้งแหม จันมาว่าสิไปช้อปปิ้งปิดเบิด เขาให้แต่ช็อปออนไลน์ แล้วก็ไปรับ สินค้าเอา เบิ้งแน่ถนนนี่เบิ้งถนนก่อน ไปไปผู้เดียวเนี่ยละรถ ลง นี่ไม่กี่คันหรอก น่ะ ซุปปงซุปเปอร์ยังปิดเบิด ต่อไปนี่นะเขาจะปรับเด้อผู้ใดออกไปช้อปปิ้งน่ะ ปรับเลยแล้ว เห็นว่าต่อไปนี่ถ้าไผบ่ปิดปากกับปรับคือกัน เห็นว่านะ แต่ว่าทางนี้ยังบ่ออกมาตรการอยู่ คักเนาะพะโคเอ้ย นี่น่ะทำบ้านช่องให้สะอาดเรียบร้อย จ้างคนมาเป่าบ้าน จันมาเมื่อนี่จันมาก็สิไปเป่าหน้าบ้านจันมาคือกันล่ะ มื้ออื่นหยุด จันมาก็สิไปเป่าบันไดขัดบันไดเบิ่งก่อนนะมื้ออื่น เอาผ้ามาไปไปไม่เท่าไปไปไปเอาคือบ่จอดให้พ่อเฒ่าไปง่ายๆอืมเออเนาะใส่หัวแล้วขาวเกินแล้วเขาบ่เห็นเจ้า <laughs> ถนนโล่งโจ้งกระทบทุกอย่างเลยละมีรถสาวจันทร์ผู้เดียวเหรอบ้านนี้ <laughs> ยอดเลยว่ะทุกอย่างสั่งออนไลน์เบิดเดียวนี่น่ะ ผู้ใดบ่เอาธุรกิจเขาออนไลน์เด้อ มีแต่เจ๊งกับเจ๊งละไป สามีก็สอนหนังสือสามรอบมื้อนี้น่ะ ประชุมตอนเช้า สอนหนังสือออนไลน์ตอนบ่าย ประชุมอีกตอนตอนตอนแรงตอนเย็นเย็น morning lunch แล้วก็ afternoon ว่ะบ่ได้อยู่สบายเด้อเพราะว่าไหนหมาสิพาออกไปเล่นน้ำแน่ ไหนลูกสิกวนแน่โล่งเลยแหละถนนเห็นบ่ ทำให้เรารู้ว่าต่อไปเราต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนการดำรงชีวิตใหม่ละต่อไปน่ะ บ่ต้องออกไปไส อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในหมู่บ้านน่ะบ่ต้องออกไปไสบ่ต้องไปเที่ยวไส ไปเที่ยวในจินตนาการเองโลด อืมท้องฟ้างามคัก คิดฮอดดอกคูณบ้านเฮาเด้ช่วงนี้เนาะ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกข่อยว่า เงียบตับ อืม หลังบ้าน มาอ้าย กล้องก็สิตกอีกละบาดนี้กล้องถืกแดด พี่น้องเอ้ย ถึงบ้านละสิไปนอนพักจักหน่อยก่อน อยากกินหมากสมเดี๋ยวพาไปกินหมากสมอีกก็ได้น้ำลายไหล หมากสมใน นั่นน่ะโอ้ยมันนั่นแล้วนั่นสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วกินน้ำก่อนน้ำเย็นๆอืม สุกแล้วสุกแล้ว เออ ไปพาไป ฉันมาสิพาไป คุณกระเป๋า อืม อ้ายเอาไปไป มื่อนี้หมาบ่มาต้อนรับสาวจันวะ โมโจ ใส่ต้อนรับบอมบ่นี่ อืม จอย ซื้อน้องจอย น้องจอยเอ้ยน้องจอยเอ้ยพุ่นน่ะไอ้จอยจอยพุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่นน่ะ เออ ไปหาแนวกินก่อน สกโอ้ยสีเหลืองแล้วพี่น้องโอ้ยอันต้นนี้ดิบพี่น้องอันนี้ดิบ อันนี้ดิบอยู่ อันนี้ดิบอยู่ อันนี้ นั่นแล้วอืมสุดยอด อะไรเหรอลูกอะไรเหรอว้ายไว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 เอ้ยอยากกินบ่ไปหาจอยปะไปหาจอยจอย เออไปหาจอยก่อนไปไป เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายอันเดนั่นน่ะบ่ให้อยู่น้ำบักจอย อ่ะฮะ มันสม นั่นสม เฮ้ย <laughs> มันสมมันสมจังวะ อ่ะ เล่นน้ำหมาจะเข้ากัน ป้าไปหาจอยไปหาจอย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 เอ้ยจอยเอ้ยโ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 อ้ย ไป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  <laughs> มาลีกับยังเล่นน้ำเขา อิสามาก็อิสากันพี่น้อง มาก็อิสากันไปหาแนวกินกันไปหาแนวสมกิน <laughs> แนวสมกินกัน ไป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  ปาดอันนี้หมากดิบนี่กำลังแซ่บอันนี้เนี่ย ได้กินซุมือแล้วสาวจัน นี่ว้ายพวงใหญ่ ปาดจนแตกตึงจนแตกพี่น้องมันตึงจนแตกนี่ ตึงจนแตกอืม ลูกบ่คือกันเด้พี่น้องอันนั้นลูกกลมอันนี้ลูกเลี้ยว อันนี้ลูกเลี้ยวเลี้ยว ตึงจนแตกแม่ปุ่นน่ะ อืม อ่ะ กินเบิ้งกินเบิ้ง อืม หวานอยู่ จะมาปลูกมะเขือ ต้นมะเขือจะนะ สองต้น อันนั้นต้นเก่าต้นสองต้นงาม อืม อืมมะเขือ มะเขือข่อย เห็นบ่ ต้นนี้หวานอยู่ต้นนี้หวาน โอ้ยโอ้ย เนี่ยแล้วต้นนี้ส้ม เอ้ย เด็ดเอาจ้ะ <laughs> อันนี้จางว่ะอ้า ส้มส้มจางจางอันนั้นส้มหวาน อุ้ย อ่ะ อ่ะ อืม ไปไปกันต้ม